อารยธรรมคือสิ่งที่บ่งบอกให้เราได้ทราบว่า ครั้งหนึ่งสมัยบรรพกาล บรรพบุรุษของเรามีความเจริญก้าวหน้าอย่างไรบ้าง สังคมไทยในอดีตนั้นมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและอารยธรรม ในแต่ละช่วงของการเปลี่ยนแปลง ย่อมมีหลายอย่างแปรเปลี่ยน แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงหลงเหลืออยู่ และสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นโดยไม่ขาดหาย นั่นก็คือภูมิปัญญาและความสามารถในการดำรงชีวิตที่สอดคล้องกับธรรมชาติ โดยใช้ศักยภาพของตนเองรังสรรค์ สั่งสมและถ่ายทอดคุณค่าแห่งภูมิปัญญา มาจนถึงปัจจุบัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านกับผมฉัตรชัยพรหมเลิศผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีครับ ต้องขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่กรุณาติดตามชมรายการสารคดีเล่าเรื่องเมืองละโว้นะครับจะพบว่าสิ่งสำคัญในอดีตก็คือภูมิปัญญาของชาวบ้านเทคโนโลยีสถาปัตยกรรมศิลปกรรมมากมายครับ
ฟากฟ้าดินแดนเมืองลบ ครันครบหัตถกรรมล้ำค่า สินค้าพื้นเมืองละลานตา ยากหาเมืองใดทาบเทียม จังหวัดลพบุรีที่หลายคนเพียงแค่รู้จัก แต่ยังไม่ได้มีโอกาสไปสัมผัสชื่นชม อาจมีภาพของเมืองลพบุรีที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นศาสนสถาน โบราณสถาน ที่แสดงออกให้เห็นถึงการเป็นเมืองที่มีความสำคัญ มาตั้งแต่อดีตกาลลิงประจำพื้นที่บริเวณรอบศาลพระกาฬ และพระปรางสามยอด หรือแม้กระทั่งค่ายทหาร หรือศูนย์ปฏิบัติการทางทหาร ที่บ่งบอกถึงความรุ่งเรืองในสถานที่แห่งนี้ ถ้าใครมีโอกาสได้ผ่านไปแล้ว คงทราบว่าลพบุรีเป็นอีกเมืองหนึ่ง ที่คงไว้ซึ่งสิ่งที่มีคุณค่าจากบรรพบุรุษไว้ได้อย่างดี ด้วยพื้นที่ตั้งของจังหวัดลพบุรีอยู่ในเขตชัยภูมิที่เหมาะสมมีความอุดมสมบูรณ์ จากการศึกษาค้นคว้าทางด้านประวัติศาสตร์ พบว่าลพบุรีเป็นเมืองที่มีประชาชนอยู่อย่างต่อเนื่อง และบรรพบุรุษก็ได้ค้นคิดวิธีการอยู่รอดจนตกทอดมาเป็นภูมิปัญญา ให้ลูกหลานได้สืบทอดและจดจำ วันนี้อิงอิงก็ถือโอกาสแนะนำเรื่องราวของอาชีพที่เกิดจากภูมิปัญญาของคนลพบุรีจนถึงปัจจุบันนะคะ ที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานสืบทอดมาหลายชั่วอายุคน ที่บ้านดินสอพองกับการทำดินสอพองค่ะ
นอกเมืองลพบุรีออกมาทางด้านเหนือนั้นนะครับ พื้นที่ส่วนใหญ่บริเวณนี้เนี่ยจะตั้งอยู่บนธรณีสันฐานชนิดที่เราเรียกว่าลานตะพักปูนมาล ลานตะพักปูนมาลในบางบริเวณนั้นเนี่ยก็จะมีดินนะครับที่สลายตัวมาจากปูนมาล ก็จะกลายเป็นดินเนื้อละเอียดที่มีสีขาว และเราก็ได้พบว่าชาวลพบุรีตั้งแต่สมัยโบราณส่วนเด็กก็มีความสามารถที่จะเอาดิน มาลสีขาวนี้นะครับมาผลิตเป็นสิ่งของที่ใช้ในการตกแต่งร่างกายนะครับที่เรารู้จักกันดีในชื่อดินสอพองที่บริเวณบ้านหินสองก้อน นะครับในเขตอำเภอเมืองลพบุรีบริเวณนี้ก็จะเป็นย่านที่ทำดินสอพองที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของจังหวัดลพบุรี
ทำมาประมาณ สี่ห้า ปีได้แล้วครับ อ๋อเรียนรู้ครับเดิมทีรับเขาไปขายครับ แล้วก็ตอนหลังมาทำเอง ก็เขาก็ทำกันต่อๆมาครับรับช่วงต่อมา อย่างเรานี่รุ่นหลังนะ อันนี้จะเป็นพวกงานเฟอร์นิเจอร์หรือเอาไปใช้ตามเทศกาลธรรมดาครับ เอาไปผสมสีครับ ก็เป็นแบบตามรอยต่อตู้เตียงอะไรเงี้ยเป็นรอยปะรอยต่อครับเขาจะเอาตัวนี้ไปผสมกับกาวครับ แต่ถ้าเน้นกับใบหน้าก็คือเราจะไปสตุฆ่าเชื้อครับ ผ่านความร้อนนะครับเขาเรียกสตุครับ เป็นดินเป็นเม็ดๆนะครับดินตุ่มจะขายดีกว่าครับ เฉพาะเทศกาลจะขายดีมากเลย ที่เป็นดาวเขาอันนี้เป็นออกไอเดียใหม่มาผลิตเองครับ เป็นตุ่มดีกว่าครับ แต่ถ้าเป็นแปลกใหม่ก็คือเป็นดาวครับเป็นรูปดาวรูปหัวใจมีหลายอย่างครับเปิดดูได้ครับเนี่ย
หลายอย่างที่ถูกนำมาเพิ่มเติมเพื่อพัฒนาสู่การเปิดกว้างทางการค้า อาชีพ สร้างรายได้ให้กับตัวเอง นอกจากนี้แล้ว อีกหนึ่งแกนหลักสำคัญในการผลักดันโครงการภูมิปัญญาชาวบ้านให้เป็นที่รู้จัก สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ แม่ฟ้าของแผ่นดิน ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ที่ช่วยผลักดันสนับสนุน จนทำให้ภูมิปัญญาดั้งเดิมของบรรพชนไทยเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากกว่ามรดกจากครอบครัว และนี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทั่วประเทศรู้จักเมืองลพบุรีและคนลพบุรีมากขึ้น
เ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับการเล่าเรื่องเมืองละโว้ในวันนี้ผมก็จะมาเขียนภาพในตอนที่ 33 นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ของดีเมืองละโว้ภูมิปัญญาที่ภาคภูมิใจนะครับหากจะพูดถึงของดีเมืองละโว้หรือเมืองลพบุรีเนี่ยก็เห็นจะมีอยู่มากมายนะครับและนี่ก็คือข้อมูลที่จะใช้ประกอบในการเขียนภาพในวันนี้นะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่านี่ก็คือลักษณะของลวดลายผ้าไหมมัดหมี่นะครับที่มีลักษณะสีสันและลวดลายที่มีความหลากหลายนะครับแต่ที่เลือกมาใช้ประกอบในวันนี้ก็จะเป็นผ้าไหมมัดหมี่ที่มีเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นลักษณะผ้า ของชาวลาวพวนเนี่ยก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นที่ไม่เหมือนใครนะครับก็ว่าได้นะครับ ส่วนภาพด้านล่างที่ท่านผู้ชมเห็นที่เป็นโทนสีน้ำตาลเนี่ยนะครับก็คือภาพในอดีตนะครับที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนี่ย เสด็จไปที่จังหวัดลพบุรีนะครับพระองค์กำลังชื่นชมกับความงดงามลวดลายผ้าของชาวลาวพวนนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ภาพนี้เนี่ยเป็นจุดสนใจของภาพนะครับในการเขียนภาพเพื่อจะเล่าเรื่องผมจะลอกลายเส้นลงไปนะครับ ในแบบนี้ผมใช้ดินสอดำหรือดินสอ อี อี ถูด้านหลังเอาไว้แล้วเพื่อทำเป็นเหมือนกระดาษคาร์บอนนะครับหลังจากนี้ก็จะใช้ปากกาลูกลื่นลอกลายเส้นลงไปนะครับเพื่อให้การทำงานภาพประกอบในวันนี้เนี่ยย่นระยะเวลาให้เร็วขึ้นและก็สะดวกมากขึ้นนะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการระบายพื้นในส่วนนี้ด้วยสีน้ำนะครับ ในช่วงที่รอพื้นภาพในบริเวณจุดสนใจของภาพเนี่ยแห้งนะครับก็จะมาร่างภาพในส่วนของผ้าไหมมัดหมี่ที่เห็นว่ามีสีสันที่หลากหลายแปลกตาเนี่ยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะใช้ สีชอล์กสีน้ำตาลเนี่ยนะครับในการเขียนภาพ หลังจากที่บริเวณจุดสนใจตรงกลางภาพเนี่ยเสร็จแล้วนะครับก็จะมาเริ่มระบายพื้นภาพหลังจากลงพื้นเสร็จแล้วก็จะเขียนลวดลายทับลงไปอีกครั้ง ขั้นตอนต่อไปหลังจากนี้ก็จะใช้ดินสอดำนะครับหรือดินสอ อี อี แท่งนี้เนี่ยนะครับเน้นลักษณะของผืนผ้า จะเห็นว่าท่านท่านผู้ชมมองเนี่ยนะครับในภาพรวมจะเห็นเป็นลักษณะ ตรงกลางภาพเนี่ยซึ่งเป็นจุดสนใจของภาพเนี่ยก็จะเป็นภาพของพระบาทสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถนะครับที่เสด็จไปที่จังหวัดลพบุรีแล้วก็กำลังทอดพระเนตรความงดงามของลวดลายผ้านะครับแต่ผมไม่ได้เขียนเป็นลักษณะสีสันนะครับแต่ผมมาเน้นบริเวณลายผ้าให้เป็นสีสันเสมือนจริงมากกว่านะครับในตอนหน้าก็จะเป็นภาพวาดที่สามสิบสี่แล้วนะครับบทสรุปของภาพวาดประกอบ การเล่าเรื่องเมืองละโว้เนี่ยนะครับชิ้นสุดท้ายจะน่าสนใจยังไงท่านผู้ชมลองติดตามชมในสัปดาห์หน้านะครับ ลากันไปก่อนนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดวันนี้การเขียนภาพประกอบก็สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ